แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ เพื่อส่วนตนทุกคน นั่นบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจ ก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ
ตอนนี้นะครับนี่คือสภาพนะครับหลังจาก
เรา คนไทยรวมใจทุกแห่ง
ทำงานแค่บางส่วนนะครับอันนี้อันนี้ยัง ยังเหลือ
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
สิ่งที่ต้องทำอีกเยอะครับนี่ดูแต่ละคนดูแต่ละคน
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
อันนี้ คนงานนะครับ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
คนงานพม่า
เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง